พี่ชายเสร็จพี่ชาจะเสร็จยังอ่ะ หนูยืนดูรอพี่อยู่มานานแล้วนะคะ พี่ชายคะเร็วๆหน่อยนะคะเร็วๆมาหากูมึงก็มาหากู เก่าแล้วหรอ สู้ๆเอา
เร็วเขาดิ
ทำคลิปดู โอ้ยนางสกอตสกอตสกอตแคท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  มาเร็วเร็วพี่เราเร็วก่อนที่มาอีห่านี่มันจะมา อีห่านี่วนกลับมานี่หนูพอนะ
สระหัวทำไมวะ
ไปเอายังไม่เสร็จหรอเออลืม
ไปสระหัว
แต่อีกแค่เครื่องนี้ยังไม่เสร็จเลย
ไม่เสร็จก็ไป
ทำคลิปก่อน
เบรกไว้ก่อนสิเขาจะไปสระผมให้
ไม่ได้ มันอันนี้มันเบรกไม่ได้
ปิดไม่ได้ก็ปิดไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
เก็บผ้า
สกอตเฮ้ยทุกคนเอลสุดท้ายอยู่ไหนอะเอลสุดท้ายอะที่รออยู่หน้าลิฟต์แล้วเนี่ย สุดท้ายอยู่นี่เปล่า
เดี๋ยวทำความสะอาด
อ๋อใช่สุดท้ายอยู่นี่ที่รออยู่นี้รอตรงนี้ สิ่งอะไรอะ อะไรอะเอ้ยเจวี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 อย่าให้มันเข้าตรงนี้ได้อย่าให้มันเข้าไปได้อะ เข้าไปได้นี่พี่หายแน่ๆอะไรอะ
อืม
สวิตช์ไฟแต่กดไม่ได้เราจะสร้างมาสวิตช์ไฟทำไม อ๋อชั้นนี้พี่เคยมาชั้นนี้พี่เคยมาพี่เคยมาก่อน ใช้ไม่ได้เนี่ย จึ๊บ มาเร็วโอ้โหเราสองคนที่คนเก่งเนี่ย อ่ะมาหน่อยนี่ ลงอันไหนเนี่ยวะ หลาย EP เกิน มันเรามายืนรอหน้าลิฟต์ก่อนเลยฉันเนี่ยเจอตัวอะไร เปิดเพลง ชั้นนี้เจอตัวนี้ไม่เปลี่ยนเลยโอเค
หาเลย มันอยู่ที่มันยืนตรงกลาง
ชั้นนี้เจอตัวอะไรอ่ะ ชั้นนี้เจอรูดี้กวางน้อยน่ารักไม่น่ารักแหละ ไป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 โอกาสนี้แหละสกัดน้ำมันเลย ต้องดูนะคะว่ารูดี้มันยังมาแถวๆนี้ไหม
อยู่ดีก็ไออยู่
นี่กลัวเสียเลือดอ่ะ
หาอะไรอมท่องอยู่ทำต้มเน่าเราเนี่ย ไม่ได้อมเลย
หกเครื่องจบไหม โอ้โหผ่านไปอย่างไร้ร่องรอยอ่ะ รู้ที่มันผ่านไปอ่ะ แบบไม่สนโลกอ่ะ อ้ายอะไรมันนี่อ่ะ กูวนมา ก็สกัดน้ำมันต่ออยากให้มันไปถึงห้องของแอสโตอ่ะ เจบเสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง เครื่องสองเสร็จยัง เย้เครื่องสองเสร็จแล้ว ว้ายเกือบ คือว่าแล้วกูจะบอกนะให้ว่าแล้ว โอ้ยน้ำไฟอย่างช้าๆ มีคนนั้นจะไหนอะเก็บเทปไม่ทันไม่เป็นไร พี่ก็ว่าอยู่ว่าไอ Twisted ตัวหนึ่งอยู่ไหน มันต้องมี3ตัวขึ้นไปนะแต่ดาวว่าแล้วพี่ว่าแล้ว
อืม
Twisted ตัวเนี้ยใช่เลย
ได้ไหมไหน
โลเจอ ตัวชายกายจะชายกายกล้ามใหญ่มากๆต้องไปใช้สูงๆก่อนทุกคน พี่จะใส่จัมโบ้ จัมโบ้ก็เก็บก่อน โอเคเราเจอผลกันเลย วิ่งนี่เลยอะไรวะ นี่ที่มีขวดป๊อปนี่นะที่มีขวดป๊อป คือ3เครื่องเหรอ
ไปใส่เลย แต้มบุญแต้มบุญไปแล้ว แป๊บแป๊บแป๊บ
ต้อง3เครื่องเหรอโอเค4เครื่องแล้ว โอเคใส่เสร็จได้อีกหนึ่งเครื่องนะคะ มันอยากให้ขวดป๊อปมันมาเกะกะดวงตา เสียงอะไรทุกคนพี่งงมาก กระดาษเขียนอะไรได้บ้างอะกระดาษแผ่นเป็นเริ่มเลย คือเรามาถึงชั้น13อะนะ ยังไม่ถึงชั้นที่สูงคือสูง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 สุดเลยเปล่า
ฝึกเอว
ที่จอดลงรถ ว้ายนี่มันกลับอ้าวเบกัมเบเบกันเบเบกัมเบนะเบเบเบ เบ ซ่อนซ่อนซ่อน รอดตัวรอดตัวรอดตัวรอดหมุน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  หมุนหน่อยหมุนหน่อย อาซัว เนินอ้อยไร A beautiful ใช่ไว้มัน in the sky ใช่ไว้มันใช้มัน ใช่ไว้มันใช้มันใช่ไว้มันใจมัน beautiful ใช่ไว้มัน in ข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายอะไรอะ มารอรอมารอมารอ รอเลยรอเลย มาตัวกัน เนื้อสกัดน้ำมันเก่งเกิน มารอเลยมารอเลยรอเลยรอเลยมารอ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 
ดีไปเก็บผ้า
ดูแล้ว
ดูแลต้องปี
ไปไปไป go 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 go
อะไรมันต้องปลูก
อ่ะชั้นต่อมาชั้น เหมือนเดิมอ่ะ ยินดีด้วยนะคะพี่ไม่เป็นไรเจอไม่เป็นไรหรอก นะวันนี้มันช่างน่าอุบาทเหลือเกิน รอตายไปไม่อีกไปอีกมื้อ <laughs> เอารอตายไปอีกมื้อทำไมอ่ะ ไม่มานะหมักแดงนี่
ที่แบ่งเลยนั่น
รอ
เขาไปเที่ยวถึงไหนแล้ว
ห้องต่อไปเป็นห้องของแอสโตหรือเปล่า ไอหมา ไอหมา พาผู้เล่นไปหาศพกี่คนแล้ววะเนี่ย
ไม่ทุกข์ไม่พ่อมัน
ว้าย
น้องชาย ทหารเข้าไปยิง
เดินมาอีกหนึ่งนัด กูจะตายเนี่ย สายตานี้ได้เปล่า รู้สึกเป็นคอสโมฝั่งนี้ฝั่งกันนี้คอสโมฝั่งกันนู้น หมา จะตาย กูอย่าเพิ่งตายนะกูอย่าเพิ่งไม่อยากตายกับหมาวันนี้แหละ
อืม
<coughs> กูยอมตายกับใครก็ได้ยกเว้นไอ้พวกทวิสเต็ดกาก
อืม
ปุ๊บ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  โอ้ยอีหมาอันนี้ก็ตัวใหญ่ไปเปล่าตัวใหญ่ไปเปล่าใหญ่ป่ะ ชักเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มไม่ชอบแล้ว เริ่มไม่ชอบแล้ว <coughs> ซ่อนนี้ก่อนได้ไหมเนี่ยโอ้โหเออเฮอชัดเลย มึงไปทางไหน คุณจะดีใจมากนะหากไปทางนู้นอะ ขอบคุณ โอ้โห ไอหมา ไอหมา
ช่วยเขาเก็บภาพนะ
แล้วไอหมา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  ไอหมา เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแปลกๆแล้วโอ้โหมันจะเดินย้อนกลับไปย้อนกลับมาแล้วน่าเราสกัดน้ำมันผิดนะมันจะวิ่งแล้วแค่ไหนวะ ไล่เราอีกไหมวะ เสร็จแล้วอีกครึ่งหนึ่งค่ะ
ไปช่วยเขาเก็บภาพ
รู้แล้ว
มึงไม่รู้บอกดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้มันเริ่มอะไร
ไอหมาไอหมามึงอย่าไอหมา
นี่มันปิดเทอมมึงเรื่อง
มึงอย่ามาทางนี้ ได้โปรดได้โปรดเมตตา มึงอย่า ไอหมาอีเหี้ยคอยาว โอ้กูตายกูตาย